ที่สหรัฐอเมริกาค่ะหลังจากที่อยู่ภายใต้การล็อกดาวน์มายาวนานพอสมควรนะคะล่าสุดประชาชนทนไม่ไหวอีกต่อไปค่ะก็มีการรวมตัวกันออกมาประท้วงตามท้องถนนนะคะอยากจะเรียกร้องขอให้ยกเลิกการล็อกดาวน์คือที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาค่อนข้างจะให้ความสำคัญมากกับเรื่องของสิทธิเสรีภาพนะคะเพราะฉะนั้นการที่ต้องกักประชาชนไว้ในบ้านไม่ให้ออกไปในพื้นที่ข้างนอกเลยเนี่ยก็ถือว่าอยากจะเรียกร้องเพราะว่าถือว่าเป็นการริดรอนสิทธิ์ของพวกเขานะคะอย่างตอนนี้ที่ออกมาเนี่ยค่ะมีประชาชนนับพันเลยนะคะจากรัฐมิชิแกนโอไฮโอเคนทักกี้มินนิโซตานอร์ทแคโรไลนาและก็ยูทาห์ค่ะออกมารวมตัวกันแบบนี้เลยนะคะเรียกร้องถึงรัฐบาลค่ะให้ยกเลิกมาตรการในการล็อกดาวน์ นำโดยกลุ่มนักกิจกรรมฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่สนับสนุนโดยคนที่มั่งคั่งแล้วก็กลุ่มเจ้าของธุรกิจที่ต่างก็ได้รับผลกระทบจากมาตรการล็อกดาวน์ในครั้งนี้เพราะว่าธุรกิจของเขาเนี่ยถูกรัฐบาลสั่งปิดนะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคือคนที่ออกมารวมตัวกันเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วไม่ใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะแล้วก็ไม่เว้นระยะห่างทางสังคมด้วยค่ะ นอกจากกลุ่มนี้ที่ออกมารวมตัวกันก็มีกลุ่มที่รวมตัวกันแบบเป็นเรียกว่าการประท้วงในยุคโควิด สิบเก้า คือเขาประท้วงกันบนรถค่ะมีการรวมตัวกันนะคะไปเจอกันที่ปั๊มน้ำมันค่ะแล้วเขาก็เอารถของเขามาแบบนี้เลยค่ะเขียนข้อความที่อยากจะประท้วงเนี่ยลงไปบนรถนะคะแล้วก็พากันทยอยขับรถออกไปตามถนนค่ะพอไปบนถนนเนี่ยก็บีบแตรดังๆนะคะรวมทั้งมีการนำเครื่องขยายเสียงมาใช้ในการประท้วงด้วยค่ะซึ่งบางคนเนี่ยก็ลงมานะคะบนถนนแล้วก็บางพื้นที่เนี่ยร้ายแรงถึงขนาดว่ามีการถือปืนไรเฟิลแล้วก็ปืนชนิดอื่นๆมาใช้ในการประท้วงด้วยนะคะตามสิทธิ์ในกฎหมายที่อนุญาตให้พกพาปืนแบบเปิดเผย อย่างที่หนักๆเลยค่ะก็คือที่มิชิแกนนะคะก็มีการนำปืนไรเฟิลเนี่ยมาใช้ในการประท้วงด้วยนะคะ ตัวอย่างป้ายที่เขาเขียนกันส่วนใหญ่แล้วเนี่ยค่ะก็คือคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีการเรียกร้องบอกว่า Open Now ให้เปิดเดี๋ยวนี้นะคะสำหรับร้านรวงต่างๆอยากจะให้เศรษฐกิจเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมได้แล้วนะคะ มีบางป้ายเขียนว่าเรายอมที่จะอยู่แบบอันตรายแต่มีอิสรภาพดีกว่าอยู่แบบสงบนะคะแต่ว่าอยู่เป็นทาสค่ะหรือว่าบางคนก็บอกว่าปลดปล่อยพวกเรานะคะเขียนข้อความบอกว่า Free them all ค่ะรวมทั้งมีการเขียนป้ายด้วยนะคะบอกว่า Make America Free Again นะคะก็คือปลดปล่อยให้อเมริกาเนี่ยกลับมาเป็นอิสระอีกครั้งหนึ่งนะคะ สิ่งที่พวกเขาเรียกร้องก็คือตรงกันค่ะอยากจะให้กลับมาเปิดเมืองอีกครั้งหนึ่งนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยผลกระทบทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นพวกเขาบางคนตกงานไม่มีรายได้เลยนะคะหรือว่ามีธุรกิจมีร้านรวงต่างๆก็ถูกปิดเพราะว่ามาตรการของรัฐบาลค่ะ ผู้ว่าการของรัฐมิชิแกนนะคะ นางเกรเชน วิทเมอร์ค่ะ จากพรรคเดโมแครตก็กล่าวกับ ซี เอ็น เอ็น นะคะ บอกว่าการที่ออกมาประท้วงเนี่ยถือว่าเป็นสิทธิ์ของประชาชน เพราะว่าพวกเขาก็สามารถที่จะทำได้ เนื่องจากว่าเขาก็กังวลเรื่องของรายได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆ แต่ว่าสิ่งที่ทางภาครัฐกังวลก็คือเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ คือเธอบอกว่ากลุ่มคนที่ออกมาชุมนุมเนี่ยไม่สวมใส่หน้ากากอนามัย แล้วก็ไม่มีการเว้นระยะห่างทางสังคมด้วยสิ่งเหล่านี้เนี่ยยิ่งอาจจะทำให้มาตรการของรัฐต้องยืดออกไปอีกนะคะ เธอก็ออกมาแถลงชี้แจงถึงเรื่องนี้ค่ะ การชุมนุมที่เกิดขึ้นนะคะ ก็เป็นการปฏิบัติการภายใต้ชื่อปฏิบัติการรถติดนะคะ ในรัฐมิชิแกนครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่การประท้วงเพื่อเรียกร้องสิทธิ์เท่านั้น แต่ว่ายังมีนัยยะทางการเมืองแฝงอยู่ด้วยนะคะ กลุ่มกิจกรรมที่ออกมาประท้วงเนี่ยจัดโดยกลุ่มพันธมิตรอนุรักษ์นิยมมิชิแกนค่ะ เป็นพวกเดียวกันกับรีพับลิกัน คือพวกนี้สนับสนุนทรัมป์นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องการท้าทายเรื่องของการเว้นระยะห่างทางสังคมของผู้ว่าการรัฐหญิงรายนี้ คือเธอถูกมองว่าเป็นโอกาสที่จะได้รับการเสนอชื่อ ให้เป็นรองประธานาธิบดีของโจไบเดน ซึ่งเป็นตัวแทนของพรรคเดโมแครตไปชิงเก้าอี้กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ในการประท้วงบางช่วงบางตอนเนี่ยมีการตะโกนออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ บอกว่า lock her up ก็คือจับเธอขังเอาไว้ ซึ่งถือว่าเป็นคำขวัญที่สาวกของทรัมป์เคยใช้กับนางฮิลลารีคลินตันเมื่อครั้งการหาเสียงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาแล้วค่ะ สถานการณ์ล่าสุดในอเมริกาตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมมีผู้ติดเชื้อมากกว่า เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน คน มีผู้เสียชีวิตมากกว่า สี่หมื่น คนแล้วนะคะในขณะที่บางรัฐตอนนี้ก็ผ่านจุดที่พีคสุดๆมาแล้ว ตัวเลขของผู้ติดเชื้อเนี่ยหลายๆรัฐก็ทยอยลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ ตอนนี้ผู้ว่าการในแต่ละรัฐเขาก็เริ่มมีการหารือกันเองแล้ว ว่าอาจจะมีการคลายล็อกดาวน์ในบางพื้นที่บ้างนะคะ แต่ว่าบางรัฐเองก็ยังคงตรึงมาตรการของการล็อกดาวน์เนี่ยต่อไปอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เข้มงวดมากด้วยนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าท่าทีล่าสุดของประธานาธิบดีสหรัฐอย่างโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาก็ออกมาส่งสัญญาณที่สอดคล้องไปในแนวทางเดียวกับกลุ่มผู้ประท้วงด้วยนะคะ อย่างเมื่อช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาวันที่ สิบเจ็ด เมษายนค่ะ ทรัมป์ก็พูดถึงมาตรการในการล็อกดาวน์ของบางรัฐอย่างเช่นที่มินนิโซตานะคะ ที่มิชิแกน แล้วก็เวอร์จิเนีย บอกว่ามันเข้มงวดจนเกินไป เขาใช้คำว่า too tough นะคะ หมายความว่ารัฐเหล่านี้เนี่ยใช้มาตรการที่เข้มงวดจนอาจจะเกินเหตุนะคะ ซึ่งด้านของเจอินสลีย์ค่ะ ผู้ว่าการของรัฐวอชิงตันก็ออกมาประณามโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าการที่พูดในลักษณะนี้เนี่ยเป็นไปในทางที่สนับสนุนกลุ่มผู้ประท้วง ยิ่งเป็นการส่งเสริมให้กลุ่มเหล่านี้เนี่ยไม่เชื่อฟังในคำสั่งของทางรัฐบาลที่ออกมานะคะ แล้วก็เพิกเฉยต่อการดูแลชีวิตของตัวเองนะคะ นี่คือท่าทางของเจอินสลีย์ที่ออกมาประณามการพูดของโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ ส่วนท่าทีที่ทรัมป์ออกมาอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือสิ่งที่เขายืนยันมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยออกมาพูดต่อเนื่องเลยนะคะ ว่าเดี๋ยวสหรัฐอเมริกาจะกลับมาเปิดประเทศอีกครั้ง คาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะคะ ที่อเมริกาจะเริ่มกลับมาเปิดประเทศแล้ว ทรัมป์ค่ะชี้แจงถึงรายละเอียดนะคะ แบ่งออกเป็น สาม เฟสด้วยกันในการที่จะกลับมาทำให้อเมริกาเนี่ยเปิดประเทศ นโยบายแถลงการของเขาเนี่ยก็คือชื่อว่า Opening Up America Again นะคะ แต่ละเฟสตอนนี้ยังไม่มีการกำหนดว่าแต่ละเฟสจะกินระยะเวลาเท่าไหร่ แต่มีการตั้งออกมาแล้วนะคะ ว่าแต่ละเฟสเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็จะมีนโยบายอะไรบ้างในช่วงนี้ อย่างเฟสแรกค่ะ เฟสแรกที่ออกมาเนี่ยก็คือว่ายังคงหลีกเลี่ยงการเดินทางโดยที่ไม่จำเป็น โรงเรียนผับบาร์ยังคงปิดอยู่นะคะ แต่ว่าสถานที่ทางสังคมที่ใหญ่ๆ อย่างเช่นโรงหนัง โบสถ์ ศูนย์การค้าต่างๆเนี่ยสามารถจะกลับมาทยอยเปิดได้แล้ว แต่ที่สำคัญก็คือยังคงต้องอยู่บนมาตรการการเว้นระยะห่างทางสังคม อันนี้ก็คล้ายๆกับประเทศไทยนะคะ ส่วนเรื่องกลุ่มอื่น อย่างเช่น กลุ่มผู้สูงอายุหรือว่าคนที่มีปัญหาด้านสุขภาพ กลุ่มนี้ยังคงบังคับว่าจะต้องอยู่บ้านต่อไปค่ะ การชุมนุมทางสังคมเขากำหนดเลยนะคะ ว่าถ้าเป็นเฟสแรกเนี่ยไม่เกิน สิบ คน นี่คือของสหรัฐอเมริกา ส่วนเฟสที่สองนะคะ ก็จะมีการทยอยเปิดให้ประชาชนเนี่ยเริ่มออกจากบ้านได้ ใช้ชีวิตเดินทางกันได้ปกติค่ะ แต่ว่าหลักๆก็ยังคงแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้อยู่ที่บ้านก่อนนะคะ ใครที่เป็นกลุ่มเสี่ยงก็ยังคงต้องกักตัวอยู่ในช่วงของเฟสที่สอง โรงเรียนบาร์สามารถกลับมาเปิดได้แล้ว แต่ว่าก็ยังคงต้องเว้นระยะห่างระหว่างกัน ห้ามการรวมตัวกันเกิน ห้าสิบ คน บริษัทต่างๆยังคงนโยบาย work from home อยู่ นี่คือเฟสที่สองนะคะของสหรัฐอเมริกา ส่วนเฟสที่สามค่ะ เฟสสุดท้ายเนี่ยนะคะ กลุ่มเสี่ยงสามารถที่จะออกจากบ้านได้บ้างแล้ว ตราบเท่าที่ยังคงเว้นระยะห่างทางสังคมอย่างเคร่งครัดค่ะ สามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมผู้ป่วยในโรงพยาบาลได้ แต่ว่าต้องรู้วิธีการปฏิบัติตัวอย่างเคร่งครัด อย่างเช่น การล้างมือบ่อยๆ ใส่หน้ากากอนามัย ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมผู้ป่วยในโรงพยาบาลได้นะคะ สำนักงานต่างๆ สามารถกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้แล้ว ซึ่งทรัมป์ก็ยังคงยืนยันค่ะว่าอเมริกาเนี่ยได้ผ่านจุดที่พีคที่สุดของการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปแล้ว และเราควรจะกลับมาเริ่มชีวิต และฟื้นฟูเศรษฐกิจใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่คืออเมริกาล่าสุดตอนนี้นะคะ